ใส่บี
ทำการส่งแล้วเด้อครับบัดนี้จากเชฟเฮาเนี่ย
บีลงไปอืม
เห็นบ่เนี่ย
แล้วก็
เชฟหนูแดงเฮาแล้วมื้อนี้
เกียนี่ก็ใส่ลงไปบ่ต้องไปใส่หลายดอกมันเค็ม ใส่พอดี
ครับ
หยิบนึง
จะเป็นโรคไตติ
เนี่ย เชื้อเพลิงของไตด้วยน่ะ
อืมเอา
อืม เอาไปเอาพริกผงก่อน
เรา เราสิ เฮ็ดลาบสู่กินว่าซั่น ของแท้ครับ สูตรบ้านๆแต่ว่าขาดบ่ได้ก็นี่แหละครับเนี่ยนะ เอ้ยเข้าท่าเลยนะ
ขาดบ่ได้อัน
มันขาดบ่ได้ นี่
นี่ เอาบักพระเยซูใส่ไปอีก
อืมให้ซัว
อืมพระเยซูใส่ไปอีก
เอาเต็มที่ไปโลด
น้อยๆบ่ต้องไปใส่หลายดอกใส่
อืม
คนนั้นน่ะ
ย้านหัวโล้น
อืมมันก็พอแห้งแล้วละ อืมอ่าคนลงไป
แล้วย้านผมร่วงซั่นเบิ่ง
อืมบ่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 ร่วงสิพระเยซูเราแน่นอน
ผมบ่มีร่วงครับแต่บ่มีเลย
อืม แม่น สุดยอดเลยแล้ว
ของแท้บ่น่ะโอ้เอาแล้วบัดนี้
อ่าใส่ลงไป
ใกล้แล้วเนี่ย
เอ๊ะเขา
เอาเอาเอาจังได๋กันนะซั่นน่ะจังได๋กันนะโอ้ของแท้
อัน เอาเอาก่อนเอาก่อนอืมเอาก่อนเอาก่อน
เอาแต่ใดเนาะ เราบอกให้เอาก่อนนะซั่นน่ะ โบกเดียวนี่ก็วินมองเลยครับ
บ้านพวกเจ้าเอิ้นอิหยัง
ครับ
ทับผีเอิ้นอิหยังเอิ้นทับผีบ่
ครับที่กัน
เอิ้นอะไร
ครับ
เอิ้นบ่วงบ่วงนี่ซ่อนดิ
ช้อนก็ช้อนนี่แหละ
เออ
บ่มีบ่วงเด้
เออแต่ว่าทั้งทั้งภาคอีสานเพิ่นอีเอิ้นบ่วง
บ้านผม โอ้สิมีอยู่เด้แต่ว่าอาจสิบ่
อืม อืม
อาจสิ
บ่บ่บ่ใส่ส้มมันบ่นี่
บ่ทันได้ยินบ่ทันได้ยิน ฮะ
ส้มบ่ต้องใส่ใส่บีละ
ถ้าถ้าใส่บีก็บ่ต้องใส่ส้มแล้วครับ
อืมแม่น
ว่าซั่นสูตรเดียวกันบ่เนี่ย
อืมสูตรเดียวกัน เดี๋ยวข้าวคั่วดิ
นี่ของ ของเพิ่นของแท้ครับเนี่ย มาเบิ่งของเพิ่นอยู่
ข้าวคั่วก็ตำใหม่ๆคือบัด
อืม อืมตำไปเมื่อกี้นะครับเนี่ย
อืม
ตำไปเมื่อกี้นะว่างสนทนากับปัญหาบ้านเมืองกันเมื่อกี้นะ โอ้ของแท้
ข้าวคั่วใส่ก้อยบ่ต้องไปตำละเอียดดอก
ครับ
มันบ่นัว
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดลาบให้กินครับนะ
อย่าใส่แล้ว
ของแท้เลยครับเนี่ย แต่ว่าก่อนสิ กินลาบเพิ่นบ้านเราเพิ่นก็สิอันนี้ให้กันนะครับ กินบักสองซาวก่อน เพิ่นว่าหวา ครับ ต้องให้เชฟเด้อเนี่ย
อืม
ของแท้ครับ
แม่นแม่น
เอาเลยครับ เชฟหนูแดงเอาโหเราดำเลย
อืม ของแท้ของแท้
นี่เห็นว่าเรากินของแท้คือ
เพราะว่าถ้าเราใส่เลียดก่อนเลียดเนี่ยมันดำเราต้องเลียดใส่ทีหลัง
อ๋อเนาะครับเนาะ
แล้วเนี่ยมันจะฉ่ำแดงฉ่ำ
อันนี้แบบสดๆเลยครับเพิ่นเพิ่งล้มมาเมื่อกี้
อืมครับ ถ้าเราเอาเลียดใส่ตะกอนแล้วความมาปรุงเคียงเลียดมันนี่ดำเนี่ยมันนี่ดำ
ครับ
อืม
เชฟเพิ่นอธิบายไปพร้อมเด้เห็นบ่เนี่ย
อืม เลียดเนี่ยลาบมีแดงจ้วาย
อืมถูกใจนะหล่อน
อืมแม่นอืม
<laughs>
เพราะว่าเลียดมันต้องทีหลังผักนี่เขาก็ต้องใส่ทีหลัง
บึบ
อืม
ว้าย
เสียเรียกว่าตัวนั่นเนี่ย
เพราะเพราะว่าเพราะว่ามันอีบ่ช้ำพวกผักมันอีบ่ออกช้ำมันอีสดใส
นี่อย่างที่มีนี่อย่าง
อืมอืม
เอาไม่อย่างนี่อย่าง
ของแท้
ฮะ
ของแท้ครับของแท้ปักสองเศร้าเนาะ
อืม โอ้ใส่ข้าวคั่ว
มันเบิดอยู่แต่เมื่อคืนเนี่ย
โอ้เดี๋ยว
เกือบกว่านึงตั้งแต่วันเนี่ย
แล้ว
ใส่ข้าวคั่ว
แล้วเขาได้เขาหวยแล้วว่ามันมันสิหอมเชฟนู
เจ๊ ฮะ
เอาเอา
แดงนะมัน
ใส่อีกหน่อยเนาะ
ครับ
กินอะไรยัง
ผมเอาแล้วครับ
อืม
อะไรยังไง
อ๋อใส่พริกครับ
อืม
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้บัดนี้ก็ชิมซะแล้วเนี่ย
อืมบัด บัดนี้เราจิแต่งใส่จานมันบ่ครับบัดนี้
หอม
ชิมอีกหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
เอ้ยเอาเอาเราเราชิมแล้วอุ้ย
พวกผมมาแสดงว่าน้องพรใส่อีกใส่น้องพรเจ้า
เอาครับ
น้ำปลา
เจ้าว่ามีน้องพรเอาเกลือเกลือเกลือ
อืมยาอยู่
เกลือ
ใส่แล้วบ่ทันละลาย
เกลือโรยแล้วก็
แต่ว่ามันบนนัวก็น้ำปลานะ
อืมเอาตามใจเชฟรส
ปลาใส่เอา แต่เดี๋ยวใส่เรามันต้องน้ำปลาใส่น้ำจะหอมน้ำปลา
ครับสูตรเด็ด
อืม
อืม
แต่ว่าน้องพรอยู่ไสเนาะน้องพรไปเฮ็ดงานอยู่เนาะเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปหาเนี่ยเดี๋ยวมาแม่น้องพรเดี๋ยว
อืม
แต่ว่าบ่บ่
รอน้องพรอีกละ
หมดไปแล้วน้องพรไหลหมดแล้วกันเนี่ย
อุ้ย คนน่ะเบิ่งแดงโอ้ย
แต่เก่ามันอยู่นี่นะ
อืม
เบิ่งในตู้เย็นดู
บ่มีดอกแต่ไทยเบิ่ง
พรพร
ในตู้เย็นว่ามีแต่
อันบีครับน้องพรนี่คือบีครับพรจ้าพรน่ะคือบี
เออนี่นี่นี่
อืม
พรจ๋าพรเนี่ย
อืม
แต่ว่าน้องพรบ่ไปเฮ็ดงานดอกมื้อนี้อยู่อยู่
ใช่ใช่อัน ทายเดี๋ยวโอ้ยนี่ว่าน้องพรของแท้นั่นมาเรานำหาอยู่นั่นมาโอ้เอาครับ
อืม บ่
จัดไป
ปกติเขาสิไปทำงานอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวพุ่นล่ะ
แม่นบ่
อืมแต่ว่ามื้อนี้บ่ไปทำงาน
โอ้เนาะ
<laughs> อยู่ร้านต้มไปเฮ็ดงานอยู่ร้านต้มน้องพรน่ะ
ลุงเรา
อืม
ลุงเรากำลังไปทีเนาะ
อืม เอาพี่
เอาสั่น จัดเลยครับจัดเลยเนี่ยว้าวอืม
อืม เอาทำนี่ล่ะอาหารบ้านเฮามีทำนี่
อืม
อืม
เอาลุงมาจัดจะคำมึงด้วย
จะจะเกี่ยวเด้อ
เออ
อืมจับมื้อนี้ออกกัน
ของแท้ครับเนี่ยครบเซตครับเห็นเห็นบ่นะยกดำได้เลยครับบัดว้าวได้หมอแล้ว
เอาไปยังจานเอาวะจานกับซ้อนนั่นน่ะเอาไปยัง
อืม โอ้ยสุดยอดครับ
คักมา
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเลยครับเด้อ
อืม
อันนี้มื้อนี้มากินลาบครับ
กำลังมั่ว
ของแท้ครับ
แต่ว่าผักบ่มีป่ะ
ผักผักเดี๋ยวไปเก็บก่อนอยู่นานเฮาให้พุ่น
โอ้อันนี้เหี้ยบ่ได้ใส่รถอะไร
<laughs> ครับผม เดี๋ยวมื้อหน้า
โอ้ต้มเหี้ยไว้
สินำเสนอคลิปใหม่ครับว่าลาบแต่ภูมิภาคมันอาจจะบ่คือกันนะครับเนาะ
บ่
ครับผม
อันอันนี้อีกเด้อเนี่ย
ดูหน่อยแล้วมันแล้วมีนี่โอ้มีปลา
อาหาร อืม
มันเย็นยัง
ทอด ครับสวัสดีครับ ตะเคียวครับ กินไอ้ลาบครับ กินลาบ ลาบเนื้อครับ
อันนี้อันนี้บองปลาร้า
มีของแท้ มีของแท้ ครับผม
ไปบ่
เรียนเชิญครับ
ใส่ตัว